เฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ็บใจจังเลยอ่ะเฮ้ยเจ็บใจมากเลยเฮ้ยทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วยเออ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 ผู้เฒ่ากับป่าครับ
ผู้เฒ่ากับป่าอะไรฉันผู้เฒ่าเต่า
เออผู้เฒ่าเต่าครับเออตอนนี้ผมเจ็บปวดเจ็บหัวใจมากเลยผู้เฒ่าเต่าคือว่า
มัน เรื่องอะไรเราพูดให้รู้เรื่องเร็ว
เออคนในเมืองซากุระเขาแกล้งผมอ่ะ
ๆฮะ คนมนุษย์โลกเนี่ยนะแกล้งสัตว์ทะเลอย่างพวกเราเหรอ
ใช่แล้วเขาแกล้งผมอะครับเออเออเออแกล้งจนเจ็บปวดหัวใจไปหมดเลย
อืม ไม่ได้การละงั้นเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปจัดการเจ้าพวกนั้นให้นำทางไปหน่อยที่เจ้ากับป่าน้อย
เออเออทางนี้ครับทางนี้ครับผู้เฒ่าเต่าครับทางนี้ครับเออเออเออ
ไม่ได้กลับร่างนี้ซะนานเดินลำบากชะมัดเลย
มาทางนี้ครับนี่คนทั้งเมืองเลยอ่ะตอนนั้นนะเขาบูบี้ผมด้วยหาว่าผมมีปากเป็นแบบนี้ครับ
ใครอะไหนอะใครผู้เบื้องผู้บี้อะไรกันฉันไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเนี่ยครับทางเนี้ยทางนี้นะเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยคนเนี้ยคนเนี้ย
ไหน ไหนอะ
นี่ไง
เจ้านี่น่ะเหรอ
ใช่แล้วเขาบูบี้ผมอ่ะ
บูบี้เลยเหรอ
ใช่แล้วบูบี้
เฮ้ยกลับมาอีกแล้วเหรอเจ้ากัปปะตัวแสบครั้งที่แล้วก็ทำให้เมืองวุ่นวายไปทีนึงแล้วนี่เอาใครกลับมาอีกเนี่ย
เออเห็นไหมครับผู้เฒ่าเต่าก็บูบี้ผมอีกแล้วอะครับ
เออไม่กลัวเหรองั้นเดี๋ยวฉันจะให้คนมาจัดการนะ เอออะไรเนี่ยเจ้ามนุษย์โลก คิดยังไงถึงกล้าต่อกรกับพวกฉันพวกฉันเนี่ยใหญ่ที่สุดเราเคยอยู่ในทะเลมาก่อนแล้วพวกเจ้าก็เลื้อยคลานขึ้นมาอยู่ข้างบน นี่มันน่าโมโหนักเป็นแค่มนุษย์บังอาจทำร้ายสัตว์ทะเลนี่แน่ฉันจะเรียกนี่ออกมาเลยซื้อนามิ
โอ้จัดการเลยครับผู้เฒ่าเต่าเอามาสูงๆเลยครับ
เดี๋ยวก่อนฉันฉันเรียกออกมาได้แค่นี้วันนี้เดี๋ยวก่อนนะปื๊ด
ฮะอะไรกันเนี่ยน้ำท่วมอีกแล้วเหรอ
อยู่ดีๆก็มีสึนามิอ่ะแล้วน้ำก็ท่วม
เออที่รักค่ะฉันยังกินสตรอเบอรี่ซันเดย์ไม่ไม่อิ่มเลยนะคะ
โถกาแฟผมจมน้ำซะแล้ว
ทำยังไงดีล่ะเธอดูสิน้ำท่วมอีกแล้วฉันเดินข้ามถนนไม่ได้เลย
ฮะเป็นยังไงเห็นหรือยัง
ฉันบอกแล้วอย่ามาบูบี้ฉัน
พี่ฝน
ทำไมน้ำท่วมแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเราเอาห่วงยางมาจากไหนไวแท้ เดี๋ยว
ห่วงยางอยู่ในป้อมอ่ะ
หัวหน้าครับหัวหน้าขึ้นไปตอนไหน เออคือฉันเห็นสึนามิเลยปีนขึ้นมาดูอ่ะงั้น
เออหัวหน้าไม่อุ้มฉันขึ้นไปด้วยล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมอุ้มขึ้นไปให้ก็ได้ครับเดี๋ยวเจ๊เจ๊อยู่เฝ้าป้อมกับหัวหน้าไปก่อนนะ
เจ๊เจ๊อยู่เฝ้าป้อมอยู่แล้วล่ะค่ะหัวหน้าใจร้ายไม่อุ้มฉันขึ้นมาด้วย
เออผมเดินขึ้นมาก่อนเกิดเหตุนะครับไม่ได้ตั้งใจ
เอายังไงดีอะพี่เอก
เออเดี๋ยวพี่เอกจะไปตามช่วยเหลือคนในเมืองก่อนแล้วกันนะ อืมมันเกิดอะไรขึ้นกันนะหรือว่าจะมีเรื่องในเมืองเราอีกแล้วเนี่ย
มีเรื่องทุกวันเลยวันไหนไม่มีเรื่องนี่ไม่ได้เลยอะ
พี่ฝนยืมห่วงยางหน่อยนี่ฮึบ
<laughs> นี่ไปสูบลมมาเพิ่มเหรอ
ใช่พี่เอกสูบลมให้มันแข็งๆเดี๋ยวจะทำเป็นเรือยางนี่ลอยไปแล้ว
เฮ้ยดีเลย
อ้าว
ช่วยด้วย
เป็นไงมั่งฮานะจัง
ช่วยฉันด้วย
นี่เดี๋ยวเอาห่วงยางเล็กไปนะเดี๋ยวจับมานี่ เดี๋ยวอยู่กันตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า
แต่ว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะเธอ
แต่น้ำมันเตี้ยมากเลยนะแล้วนี่ห่วงยางก็มีแล้ว
เออช่วยด้วยจ้า
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยจ้า
เอาไปคนละอันนะครับเดี๋ยวผมมา
อ่าทำไมหนามมาทั่วแบบนี้ล่ะเธอ
เอ้ย กาแฟของผมยังไม่ได้กินเลย
ที่รักค่ะไอติมฉันตมจมน้ำไปแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยกินกันใหม่
แล้วฉันจะขายของได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมหาทางช่วยให้น้ำลดเองนะครับอืมคราวนี้ท่วมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันนะ มีเรื่องได้ทุกวันเลยเป็นไงมั่งอะครับ
เออฉันเดินข้ามถนนไม่ได้นะคะ
งั้นเอาห่วงยางไปก่อนยังไม่ต้องเดินครับ
ฉันยังไม่ได้ขายของเลย
เอ๊ะรู้สึกเหมือนโบ้ตามมาโบ้ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หายไปแล้วแฮะ นั่นอะไรอะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะนั่นกับปะนี่นะ
<laughs> บูบี้ฉันดีนะ <laughs> น้ำท่วมเมืองไปเลย
กับปะ นาย นายยังกล้ากลับมาก่อเรื่องอีกเหรอ
อะไรกันนี่นี่ผู้เฒ่าเต่าครับคนนี้เลยจัดการผมคราวที่แล้วเนี่ยบูบี้ผมหนักมากเลย
ฮะเจ้านี่เหรอเอ้ยมาแล้วก็ดีนะมาช่วยเราหน่อยเร็วเข้าตรงนี้
ผู้เฒ่าเต่าครับคนนี้เลยนะครับบูบี้ผมแรงมากแล้วก็ทำผมเจ็บปวดหัวใจเจ็บกระดองมากเลยครับผู้เฒ่าเต่า
นายไม่มีกระดองไม่ใช่เหรอเดี๋ยวฉันจัดการให้เองแค่มนุษย์สองคนนี่แน่ฮึบ
อะไรกันเนี่ยทำไมตัวใหญ่จัง
เออพี่ฝนรู้สึกว่า คนนี้เขาจะเป็นผู้เฒ่าเต่าอะไรสักอย่างอะ
ผู้เฒ่าเต่าอะไรอะพี่เอกทำไมเป็นแบบนี้โอ้โห
นี่ นี่นี่เขาเป็นคนทำน้ำท่วมโอ้โห
อ้าย
นั่นไงว่าแล้วอือหือ
โอ้เราจะต้องจัดการเขาแล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจัด
เอ้ย
จัดการไม่ได้อะเขาแรงเขาเยอะมากเลย
แล้วถ้าเราคุยกับเขาดีๆได้ไหมอะ
พยายามจะคุยแต่เขาก็ขยายร่างแล้วก็ใส่ก่อนเลยทำไงดีเนี่ย
อ้าเออโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอหลบก่อนขอหลบก่อน
พี่เอกระวังเออโอ้โหพี่เอกพี่ฝนจมน้ำอ่ะ
โอ้ ย นี่เจ้าพวกมนุษย์บังอาจมาทำร้ายสัตว์ทะเลอย่างพวกเรานี่แหละอื้อ
เราไม่ได้ทำอะไรเลยเออ
นี่จัดการให้หมดฉันจะขึ้นมายึดครองบนผิวน้ำแทนแล้ว
จะว่าไปกับป่านั่นแหละมาทำลายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่ว่าพวกเจ้าอ่ะทั้งเมืองมันทำร้ายแค่กับปะน้อยตัวเดียวอย่างเงี้ยมันผิดนะจะบอกให้
เดี๋ยวก่อนเราไปทำอะไรตอนไหนเออโอ้ย
สงสัยกับปะจะไปฟ้องคุณลุงผู้เฒ่าเต่านี่แน่เลยพี่ฝน
ไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อยอ่ะ
อ๋อเราก็แค่ช่วยแก้สถานการณ์ที่มันแย่ลงอ่ะ
โอ้โอ้ยไม่ไหวแล้วทำไงดีอ่ะเราจะต้องเรียกกำลังเสริมก่อนแล้ว
นี่เจ๊กับหัวหน้ามาก่อนเลยดูดิ
พี่เอกเป็นไงบ้างอ่ะ
ฮะพี่เอกอยู่ข้างบนหลังคาเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงกำลังเสริมมาพอดีช่วยกันจัดการเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เป็นยังไงมั่งอะครับผมบอกแล้วว่าอย่ามาทำร้ายคนในเมืองพวกเราไม่ยอมหรอกนะ
เออโอ้โอ้ กำลังเสริมหยุดก่อนกระปะกระปะลงไปสลบแล้ว เออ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 นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเออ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 ที่รักคะอยู่ไหนคะที่รัก
โอ้ผมนอนอยู่ตรงนี้
ขึ้นมาทำอะไรตรงนี้คะที่รัก
อ้าวก็กับปะฟ้องอ่ะบอกว่าพวกมนุษย์โลกทำร้ายเราอ่ะโดยเฉพาะคนเมืองซากุระ
โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ยฉันก็พูดแล้วพูดอีกว่ามันไม่ใช่กับป้าเนี่ยพูดไปเรื่อยเลยฉันจะบอกความจริงให้ก็แล้วกันนะคะสองคนเนี้ยเขาช่วยฉันเอาไว้ตอนที่ฉันขึ้นไปคลอดลูกบนโบกน่ะ
ฮะสองคนเนี่ยนะเหรอที่มาช่วยเธอ
ใช่แล้วไม่ใช่แค่สองคนนี่นะคนเสื้อเหลืองกับคนคนนั้นก็ช่วยฉันเหมือนกันนะตอนนั้นฉันโดนพวกมนุษย์ใจร้ายอ่ะเขาจัดการฉันน่ะ
ใช่ฉันก็เลยจะมาจัดการมนุษย์ใจร้ายที่ทำร้ายกับปะน้อย
แต่ไม่ใช่สองคนนี้ไม่ใช่คนทั้งเมืองสักหน่อยฉันจำได้ว่าเจ้าพวกสีชมพูทั้งสามคนต่างหากแล้วที่รัก
อ้าว อ๋อพวกสีชมพูผมจัดการแล้วก็สั่งสอนเขาเรียบร้อยแล้วครับว่าไม่ให้ทำเรื่องไม่ดีอีกนะ
เออเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วนี่นี่ฉันจะต้องสั่งสอนใครดีล่ะทีเนี้ยดูสิลูกของเราก็อยู่ดีมีความสุขถ้าไม่ได้พวกเขาแล้วก็ตอนนั้นฉันจะต้องแย่แน่นอนเลยเขาพาใครก็ไม่รู้ว่ามาปกป้องป้องกันพวกเราด้วยนะขอบอก
อ๋อตอนนั้นที่เราได้รับแรงจากกรมตำรวจให้มาขึงข่ายป้องกันนะครับ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามนุษย์ก็มีคนดี
โอ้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 เจ็บเจ็บโอ้ขอโทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจเอาเป็นว่าเออขอโทษนะเดี๋ยวฉันจะจัดการน้ำตรงนี้ออกไปให้โอ้โห มึนหัวไปหมดเลยไม่ได้ออกกำลังกายนาน
ที่รักนี่เดี๋ยวฉันจะมาเงกให้เลย
โอ้โอ้ขอโทษจ้าเดี๋ยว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 กลับไปคุยต่อที่บ้านเดี๋ยวเอาน้ำลดก่อนนะบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับน้ำลดออกไปจ้า เฮ้ยไม่ได้ออกแรงซะนานเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
เออก็ยังชั่วหน่อยเออยังไงซะฉันก็ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ที่เออเออแฟนของฉันมาก่อเรื่องบนโลกมนุษย์นะจ้าโดยเฉพาะเจ้ากับปะ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับงั้นเดี๋ยวพากลับไปก่อนแล้วกันน้ำเนี่ยมันจะลดออกไปเมื่อไหร่
เดี๋ยวมันก็ลดออกไปหมดเองละจ้าขอบใจมากเลยนะ
โอเคงั้นก็แค่นี้ก่อนละครับมีความสุขกันทุกคนนะ
โชคดีนะคะ
โชคดีจ้า